เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ หมูสับทรงเครื่องของเรา สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอวิธีการหมักหมูสับทรงเครื่องทำง่ายๆค่ะ เอาไว้สำหรับใส่อาหารได้หลายอย่างนะคะ จะใส่ต้มจืดมะระยัดไส้ปลาหมึกยัดไส้ที่เป็นต้มจืดนะคะ ใส่ขนมจีบใส่โจ๊กได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆทำง่ายมากๆ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะคะ ขั้นตอนง่ายๆค่ะเพื่อนๆ เราจะเริ่มจากการเตรียมสามเกลอ มีกระเทียมนะคะ มีพริกไทย แล้วก็รากผักชี ตำให้ละเอียดเลยค่ะ หัวใจหลักของหมูบะช่อหรือหมูสับทรงเครื่อง ก็จะเป็นที่ตัวนี้เลยนะคะ กระเทียมพริกไทยรากผักชี ละเอียดแบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ เราจะมาเริ่มปรุงหมูสับทรงเครื่องง่ายๆกันนะคะ เริ่มแรกเลย ใส่หมูสับลงไป ตามด้วยวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นเนี่ยเอาไปสับละเอียดให้เป็นเส้นเล็กๆฝอยๆนะคะ ตามด้วยเห็ดหอมสับละเอียดแบบนี้นะคะ แครอทซอย เมื่อกี้ที่เราตำนะคะ สามเกลอ กระเทียมพริกไทยรากผักชีใส่ลงไปเลย แล้วก็ต้นหอมเพิ่มความหอมนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ผงปรุงรสหน่อยนะคะ ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แป้งมันหรือแป้งข้าวโพด เพิ่มความหนึบให้ตัวหมูนะคะ สุดท้ายตอกไข่ลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ หมูสับทรงเครื่องของเรา ใส่ต้มจืด ใส่โจ๊ก เอาไปใส่มะระยัดไส้ ปลาหมึกยัดไส้ทำต้มจืด หรือว่าจะไปใส่ขนมจีบยังอร่อยเลยค่ะเพื่อนๆ ทำง่ายมากๆ หมักไว้สัก1ชั่วโมงนะคะ ก็เอามาทำอาหารได้แล้วค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ใส่ภาชนะ ใส่กล่อง หรือว่าทำแบบเจ๊ปานก็ได้ค่ะ เจ๊ปานจะใส่ถุงแบ่งเป็นมื้อๆไปนะคะ เพื่อให้มันเก็บได้ง่ายแล้วก็ใช้ได้ง่ายด้วยค่ะเจ๊ปานก็จะใส่ถุงแกงแบบนี้ ใส่เสร็จแล้วก็ทำให้มันแบนๆนะคะ อันนี้คือต่อมื้อ ใช้ต่อมื้อ แล้วก็พับ แช่ช่องธรรมดาถ้าทานเลย หรือว่าถ้าเก็บไว้นานก็แช่ช่องฟิตได้นะคะ จะได้เก็บถนอมอาหารด้วยค่ะ หรือจะใส่กล่องปิดฝาแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ เอาไว้ใช้ได้เลยสำหรับมื้ออาหารที่เราต้องทำนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้หอมมากเลยค่ะ หมูสับทรงเครื่องของเรา เจ๊ปานขอตัวไปทำอาหารก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆลองไปทำดูนะ ติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปานด้วยนะคะสำหรับคลิปดีๆ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ